สมาชิกสภานิสิตคณะนิติศาสตร์นะครับ ตรงนี้ก่อนจะเริ่มอภิปรายเดี๋ยวผมขอ แจ้งบางเรื่องก่อนครับที่สังคมอาจจะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำงานของสภานิสิตในวันนี้ครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่คนสนใจเรามากขึ้นปกติเราไม่ค่อยได้พื้นที่สื่อเท่าไหร่ ซึ่งก็ดีแล้ว ครับเวลาเราทำงานอะไรจะถือว่ามีกำลังใจมีอะไรมากขึ้น ในเรื่องการพิจารณาเรื่องนี้นะครับ เรื่องผลกระทบและวิชาการ สภานิสิตใช้อำนาจตามระเบียบสภานิสิตข้อ 19.5 ในการเสนอปัญหา จากนิสิต ครับ ซึ่ง เราทำในลักษณะนี้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ก็คือเหมือนกับวาระในวาระการประชุมก่อนหน้านี้ ซึ่งสภาเนี่ยเสนอปัญหาเกี่ยวกับปัญหาในหอยูเซ็นเตอร์นะครับหรือปัญหาเด็กแหลมการนกคณะนิติศาสตร์ ที่เป็นอันตรายต่อนิสิตนะครับซึ่งทั้งสองกรณีนี้ใช้สภานิสิตเป็นพื้นที่กลางในการพูดคุยเสนอปัญหาและส่งต่อเรื่อง ไปยังหน่วยงานต่อๆไปเพื่อแก้ปัญหานะครับกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันเราใช้อำนาจตามข้อ 19.5 นะครับ นั้นปัญหาในคณะนิติศาสตร์ ซึ่ง เกี่ยวกับศาสตราจารย์พิเศษ ดร.จิรนิต ทวานนท์นะฮะเป็นอาจารย์พิเศษสอนที่คณะนิติศาสตร์ในฐานะอาจารย์พิเศษนะครับถึงท่านจะเป็น ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย แต่เราก็ เชิญท่านมานะครับในฐานะอาจารย์พิเศษและย้ำอีกทีว่าเราใช้การเชิญนะครับ ไม่ใช่การเรียกมานั้น เชิญมาเนี่ยเพื่อ ให้สภาเป็นพื้นที่กลางในการคุยกันเพราะว่าเราก็ได้รับปัญหา มาจากเพื่อน เพื่อนนิสิตจุฬาจากคณะนิตินะครับในสภาเราก็มีสมาชิกสภาจากคณะนิติถึง3คน นะครับดังนั้น ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่จะใช้สภานิสิตตรงนี้เป็นพื้นที่คุยกัน และเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในรายวิชาของท่าน นะครับมีการประท้วงมีการ walk out และนิสิต คณะนิติศาสตร์ในวิชาของท่านเนี่ยก็ ไม่มั่นใจนะครับหมายถึงมีข้อกังวลเกี่ยวกับความคิดหรือความถูกต้องทางวิชาการตรงนี้เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราก็เลยอยากให้ทุกฝ่ายมาคุยกันเราเลยทำการเรียนเชิญนะครับ อาจารย์พิเศษดร.เจริญทวานนท์มาที่ห้องประชุมตรงนี้ด้วย แต่วันนี้เรายังไม่ได้รับการตอบรับมาซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ประเด็นหลักนะครับจุดประสงค์ในการประชุมครั้งนี้คือการหาทางออกนะครับนั้นถ้าท่านไม่มาเราก็จะคุยกันตรงนี้ว่าเราจะทำยังไงต่อเราจะส่งเรื่องไปให้ใครเราจะทำอะไร นี่คือหน้าที่ของสภานิสิตนี่คือสิ่งที่เราทำเราทำตามหน้าที่ เราทำตามอำนาจที่ระเบียบสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้มาไว้ นะครับ ครับแล้วก็ เราไม่ได้ตั้งใจให้ทุกคนเข้าใจผิดนะครับถ้าท่านอ่าน จดหมายเชิญของเราก็จะใช้การเชิญนะครับย้ำอีกทีเป็นการเชิญอย่างเดียวไม่ได้เรียก แล้วก็เสียใจนะครับที่มีหลายๆท่านเข้าใจผิดว่าเรา ลุกแก่อำนาจ เชิญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาโดย ไม่ทราบเหมือนกันว่าใช้อำนาจตรงไหนซึ่งเราไม่ได้ทำอย่างนั้น เราแค่อยาก เชิญท่านมาเพื่อคุยกันหาทางออกแก้ปัญหาในฐานะสภานิสิตซึ่งเป็นพื้นที่กลางในการคุยกันเพราะถ้าจะไม่คุยสภาก็ ไม่รู้จะคุยที่ไหนแล้วเหมือนกันเพราะเรื่องจากมันเป็นปัญหานิสิตนะครับแล้วเราก็เป็นตัวแทนนิสิตแล้วต้องใช้ตามนี้ ก็ ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับที่ทำให้เข้าใจผิดและอาจจะรู้สึก ไม่สบายใจ นะครับ เท่านี้น่าจะชัดเจนแล้วนะครับในเรื่องอำนาจหน้าที่แล้วก็การทำงานของเรานั้น เชิญ สมาชิกสภาอภิปรายตามระเบียบวาระครับ
ค่ะเรียนท่านประธานค่ะจากคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งร้องศาลรัฐธรรมนูญจากที่มีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคตามพรบพรรคการเมือง 2560 มาตรา 92 วรรค 1 อนุ 1 และ 2 พร้อมทั้งตัดสิทธิทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลชุด 1 และ 2 รวมทั้งสิ้น 10 คนเป็นเวลา 10 ปีนั้นจากที่ดิฉันได้รับข้อกังวลจากเพื่อนร่วมคณะต่อกรณีดังกล่าวค่ะรวมถึงการนัดประท้วงอาจารย์ผู้สอนซึ่งเป็นหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ได้เกิดขึ้นในคณะนิติศาสตร์ดิฉันในฐานะผู้แทนนิสิตคณะนิติศาสตร์ในสภานิสิตแห่งนี้จึงจะขอนำเสนอข้อกังวลด้านวิชาการจากเพื่อนร่วมคณะดังนี้ค่ะ ประเด็นที่1ค่ะคือการใช้และการตีความกฎหมายค่ะ การที่กกต.มีความเห็นว่ามาตรา 92 แห่งพรบพรรคการเมืองคือช่องทางหนึ่ง ของการยื่นคำร้องยุบพรรคการเมืองและมาตรา 93 คือช่องทางการยื่นคำร้องยุบพรรคการเมืองอีกช่องทางหนึ่งนั้นส่งผลให้วิธีการเสนอคำร้องยุบพรรคการเมืองมี2กระบวนการที่มีความต่างกันอย่างมากทั้งที่ความเป็นจริงแล้วค่ะทั้ง2มาตราก็เป็นคำร้องขอให้ยุบพรรคการเมืองเช่นเดียวกันบัญญัติไว้ติดต่อกันในกฎหมายฉบับเดียวกันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคการเมืองต้องยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญและจะส่งผลร้ายแรงถึงขั้นยุบพรรคการเมืองเช่นเดียวกันค่ะ การตีความเช่นนี้ค่ะจะก่อให้เกิดผลประหลาดในทางกฎหมายค่ะนั่นก็คือมาตรา 93 พรบพรรคการเมืองและระเบียบกกต.จะไม่มีที่ให้ใช้บังคับเพราะว่ากกต.เลือกที่จะใช้มาตรา 92 พรบพรรคการเมืองในการดำเนินการแทนซึ่งพรรคการเมืองจะไม่มีโอกาสได้ชี้แจงโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานต่อกกต.และนายทะเบียนพรรคการเมือง ทั้งนี้ค่ะบทบัญญัติแห่งมาตรา 93 ก็ยังได้อ้างถึงมาตรา 92 ถึง 2 ที่ในวรรคแรกก็ย่อมหมายความอย่างชัดเจนว่ามาตรา 92 และมาตรา 93 มีความสัมพันธ์ต้องใช้ควบคู่กันเช่นนี้แล้วหากเลือกที่จะใช้มาตรา 92 พรบพรรคการเมืองในการดำเนินการแทนแล้วจะมีการบัญญัติมาตรา 93 พรบพรรคการเมืองและระเบียบกกต.ดังกล่าวไว้ในกฎหมายเพื่อเหตุผลใดค่ะ ประเด็นที่2ค่ะคือเรื่องของกระบวนการวิธีพิจารณาความอันเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการนำมาซึ่งความยุติธรรมค่ะ การนำเสนอคดีต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคการเมืองค่ะมีการกำหนดองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในลักษณะที่เป็นองค์กรร่วม กล่าวก็คือการแสดงเจตนาให้เสนอคดียุบพรรคการเมืองต่อศาลรัฐธรรมนูญจะมีผลสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีองค์กรอื่นเข้าไปร่วมการแสดงเจตนาในองค์กรเดียวไม่สามารถใช้อำนาจเบ็ดเสร็จได้ แม้ตามมาตรา 92 และมาตรา 93 พรบพรรคการเมืองรวมถึงระเบียบกกต.ระบุถึงขั้นตอนกระบวนการการยื่นคำร้องยุบพรรคที่กกต.ต้องปฏิบัติตามแต่กกต.มิได้ปฏิบัติตามกระบวนการขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้ค่ะข้อ 7 วรรค 2 ระเบียบดังกล่าวค่ะยังเป็นกระบวนการขั้นตอนอันเป็นสาระสำคัญที่กำหนดไว้เพื่อประกันสิทธิของคู่กรณี ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในกระบวนการยุติธรรมทำให้กระบวนการการยื่นคำร้องของกกต.นี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายต้องถูกเพิกถอนไปค่ะ ทั้งนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญเคยยกคำร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเหตุผลที่ว่ากกต.ไม่ดำเนินตามกระบวนการขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดมาแล้ว ปรากฏในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 15/2553 ที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ยกคำร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเหตุผลที่ว่า กระบวนการขั้นตอนยื่นคำร้องยุบพรรคไม่ชอบด้วยพรบพรรคการเมือง 50 เนื่องจากนายทะเบียนพรรคการเมืองส่งเรื่องให้กกต.พิจารณาโดยไม่ทำความเห็นอันเป็นกระบวนการตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดก่อน อันเป็นหลักการที่ศาลรัฐธรรมนูญได้เคยวินิจฉัยวางหลักเกณฑ์ไว้เป็นมาตรฐานมาก่อนแล้ว การที่ศาลรัฐธรรมนูญระบุค่ะว่าผู้ถูกร้องมีโอกาสตรวจคัดค้านโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานเต็มที่ต่อหน้าศาลถือว่าเป็นกระบวนการไต่สวนรัฐธรรมนูญที่ให้ความเป็นธรรมยิ่งไปกว่าการสอบสวนข้อเท็จจริงโดยกกต.ตรงนี้ค่ะเป็นการให้เหตุผลที่ทำให้เกิดความกังวลต่อเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆนิติศาสตร์นิสิตคณะนิติศาสตร์ค่ะว่า 1. การตีความเช่นนี้อาจเป็นการละเลยความสำคัญของกระบวนการวิธีพิจารณาความหรือไม่พอแม้แต่อาจารย์ผู้สอนท่านอื่นที่สอนในรายวิชาวิธีบัญญัติก็ในคณะก็ได้เน้นย้ำค่ะว่าแม้จะเป็นวิธีบัญญัติก็มีความ สำคัญไม่แพ้กับสารบัญญัติค่ะ ในข้อที่2ค่ะคือการตีความเช่นนี้มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่อาจขัดต่อหลักกฎหมายที่ต้องเคารพในกฎเกณฑ์ที่ศาลปกครองหรือว่ากกต.ในที่นี้ต้องผูกพันตามกฎเกณฑ์ที่ตนตราขึ้นค่ะ ประเด็นที่3ค่ะคือการใช้โทษยุบพรรคการเมืองค่ะ การปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยค่ะสามารถมีโทษยุบพรรคการเมืองได้หากแต่โทษยุบพรรคการเมืองนั้นจำเป็นต้องมีขึ้นเพื่อปกป้องประชาธิปไตยสำหรับข้อหาที่พรรคก้าวไกลถูกกล่าวหาค่ะก็ยังสามารถถูกยับยั้งแก้ไขได้โดยร่างกฎหมายที่เป็นประเด็นก็ยังไม่ได้ถูกบรรจุเข้าในวาระการประชุม หากถ้ามีการบรรจุเข้าวาระการประชุมจริงๆฝ่ายนิติบัญญัติก็ยังสามารถยับยั้งได้ผ่านการลงมติแสดงให้เห็นว่าหากเป็นพฤติกรรมที่มีความล้มล้างจริงๆก็ยังคงมีวิธีอื่นที่สามารถยับยั้งได้ทำให้ในการยุบพรรคก้าวไกลในครั้งนี้อาจมีข้อกังวลว่าอาจขัดหรือไม่ต่อหลักการที่โทษยุบพรรคต้องใช้เมื่อฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีทางแก้ไขอื่นในระบอบประชาธิปไตยยกตัวอย่างค่ะในกรณีพรรค NPD ค่ะ National Democratic Party of Germany ค่ะในประเทศเยอรมนีมีการแสดงออกอุดมการณ์ด้วยนาซีซึ่งตรงข้ามกับเสรีนิยมประชาธิปไตย ศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็มีการวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ล้มล้างจริงหากแต่ว่าไม่มีโทษถึงขั้นยุบพรรคเนื่องจากไม่มีหลักฐานอันเป็นรูปธรรมที่พิสูจน์ได้ว่าแนวคิดของพรรค NPD มีโอกาสประสบความสำเร็จกล่าวคือไม่ได้มีความใกล้ชิดต่อผลถึงขนาดจำเป็นต้องยุบพรรคการเมืองค่ะ รวมไปถึงมาตรการสากลค่ะอย่างกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตยโดยกฎหมายหรือว่ากรรมาธิการเวนิสก็ได้วางมาตรการเรื่องของการยุบพรรคไว้ถึง7ข้อค่ะ ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาค่ะก็ทำให้เห็นว่าโทษยุบพรรคเนี่ยจำเป็นต้องใช้อย่างระมัดระวังอดทนอดกลั้นได้สัดส่วนเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นในระบอบประชาธิปไตย ตลอดจนกระบวนการขั้นตอนการยุบพรรคการเมืองต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรมค่ะ ตามตัวอย่างที่ได้เห็นตามตัวอย่างความเห็นด้านวิชาการทั้งสามที่ได้กล่าวไปข้างต้นค่ะเพื่อนๆนิสิตคณะนิติศาสตร์จึงมีความกังวลต่อมาตรฐานวิชาการของหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตว่าเป็นไปตามหลักการที่ตนได้ศึกษาหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักนิติธรรมที่อาจารย์ผู้สอนเกือบทุกท่านในคณะนิติศาสตร์แห่งนี้ค่ะได้เชิดชูและปกปักรักษาด้วยเกียรติของนักนิติศาสตร์ตลอดมาค่ะ และจากการที่มีการประท้วงไปในสัปดาห์ก่อนในคณะนิติศาสตร์ค่ะก็มีการนัดหมายการประท้วงเกิดขึ้นในช่วงค่ำของวันเดียวกันเลยกับการที่มีการอ่านคำวินิจฉัยดิฉันเองค่ะก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ในห้องเรียนวันนั้นก็เป็นบรรยากาศที่นิสิตดูตื่นตัวค่ะมีการพูดคุยกันตลอดเวลาแล้วก็มาเยอะกันเกินแบบผิดปกติจากการสอบถามก็เข้าใจว่ามาเพื่อประท้วงกันเนาะ จึงทำให้ไม่แน่ใจค่ะว่าการจัดการเรียนการสอนในรายวิชากระบวนการยุติธรรมและระบบศาลที่มีศาสตราจารย์พิเศษดร.ธีรนิตเป็นหนึ่งในอาจารย์ผู้สอนจะสามารถดำเนินต่อไปได้หรือไม่ก็จะขอเสนอให้สภานิสิตค่ะส่งหนังสือสอบถามแนวทางในการดำเนินการไปยังคณะนิติศาสตร์ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็นะครับประมาณนี้ก็คือจะเป็นเรื่อง ข้อกังวลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการแล้วก็ การประท้วงนะครับซึ่ง จะมีปัญหาอย่างยิ่งนะฮะกับการดำเนินการเรียนการสอนในรายวิชานี้มีสมาชิกสภาท่านไหนจะอภิปรายเพิ่มไหมครับ เชิญครับ
เรียนประธานสภาครับผมสมาชิกสภานิสิตจากคณะรัฐศาสตร์ครับ ในฐานะผู้แทนนิสิตคณะรัฐศาสตร์นะครับเรามีข้อกังวลในเชิงวิชาการนะครับหลักๆอยู่2ประเด็นสำคัญครับท่านประธาน ประเด็นแรกนะครับหากเรากล่าวถึงประชาธิปไตยศาลรัฐธรรมนูญที่มาจากการแต่งตั้งและมีอำนาจในการตัดสินใจยุบพรรคการเมืองของประชาชน ถือว่ามีความเหมาะสมและสอดคล้องกับหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยหรือไม่ ประเด็นต่อมาครับ ในกรณีที่เกิดการยุบพรรคเช่นนี้ส่งผลให้สถาบันทางการเมืองที่เป็นรากฐานของประชาธิปไตยอ่อนแอลงหรือไม่ มีเท่านี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มีสมาชิกท่านอื่นอภิปรายไหมครับ โอเคครับงั้นถ้าไม่มีงั้นผมเสนอให้ รวมนะครับทั้งข้อกังวลทางด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์รวมกันนะครับในหนังสือที่จะ ส่งไปหาทางคณะนิติศาสตร์ นะครับเป็นหนังสือสภาส่งคณะนิติแล้วก็ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบสโมสรนิสิตนะครับผมว่าส่งไปทางคณะนิติศาสตร์ก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งเพราะว่าปัญหานี้ก็ควรจะรีบแก้นะครับเพราะว่านี่ก็เข้าอาทิตย์ที่2ของการเรียนแล้วปัญหาก็ถ้ามันยังมีอยู่เนี่ยมันก็จะลำบากกันนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เสียการเรียน นะครับก็ส่งไปทางนึงก็ดีแล้วแต่เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบสโมสรนิสิตด้วย ก็เลยเสนอว่าเราก็ควรจะ ส่งไอตัวหนังสืออันเนี้ย ไปในนามของสโมสรนิสิตจุฬาครับไปที่กิจการนิสิต แล้วก็ให้เขาดำเนินการต่อไปอีกทางหนึ่งด้วยครับดำเนินการทั้งสองทางเลยเพื่อให้ เกิดผลสัมฤทธิ์ไวที่สุดนะครับ งั้น ผมขอ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นการถ่ายทอดนะคะการประชุมของสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่ง ก็มีการนัดประชุมเนื่องจากว่าทางสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีหนังสือเชิญนะคะไปยังศาสตราจารย์พิเศษดร.จิรนิติถาวานนท์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์เพื่อเข้าอธิบายแนวทางการจัดการเรียนการสอนและเพื่อรักษามาตรฐานการศึกษาของนิสิตจุฬาซึ่งมีการทำหนังสือไปถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็ นัดหมายกันในวันนี้เวลา 13 นาฬิกาวันที่ 14 สิงหาคมค่ะแต่ว่าเนื่องจากเป็นการทำจดหมายเชิญนะคะไม่ใช่จดหมายเรียกแล้วก็ทาง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีหนังสือตอบรับมาดังนั้นวันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มาตามจดหมายเชิญนะคะของนิสิตจุฬาซึ่งก็แน่นอนค่ะวันนี้มีงานสำคัญนะคะของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่นคือการวินิจฉัยคดีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีซึ่งทางสภานิสิตจุฬานะคะได้ยืนยันนะคะว่าการเชิญทาง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะคะเป็นการเชิญในฐานะเป็นอาจารย์พิเศษนะคะของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเกิดปัญหาขึ้นในกรณีที่นักศึกษา อาจจะมีความคิดเห็นนะคะหลังจากคดียุบพรรคก้าวไกลนะที่อาจจะไม่เข้าเรียนในกรณีนี้ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกันและก็มีการทำหนังสือมาถึงสภานิสิตสภานิสิตจึงขอใช้พื้นที่นะคะของสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่กลางนะในการเชิญทางตุลาการมาอธิบายถึงแนวทางการจัดการเรียนการสอนเพื่อรักษามาตรฐานเพื่อที่จะให้สภานิสิต ของนิคณะนิติศาสตร์จุฬานะคะได้รับฟังนะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะต่อเรื่องของการเรียนการสอนต่อไปไม่ได้หวังที่จะไปก้าวล่วงอำนาจศาลนะอย่างที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็นี่เป็นความเคลื่อนไหวนะในที่ประชุมทางสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งแน่นอนว่าเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะเนื่องจากว่าก็มีการ ปรากฏเป็นข่าวนะว่านิสิตจุฬามีการเชิญตุลาการไปในวันนี้นะซึ่งแน่นอนหลายคนก็คาดการณ์แล้วก็ทราบอยู่แล้วว่าทางตุลาการท่านไม่น่าจะว่างที่จะไปเพราะว่าติด เรื่องของวินิจฉัยคดีนายกรัฐมนตรีซึ่งในโอกาสที่มีการประชุมนี้นะคะทางนิสิตคณะนิติศาสตร์จุฬาเองก็ได้ออกอ่านแถลงการณ์นะถึงเหตุผล ที่มีการแสดงความคิดเห็นนะแล้วก็ต่อนะกรณีที่อาจารย์ จิรนิติเนี่ยซึ่งท่านเป็นตุลาการศาลเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่นี่นะนี่ก็เป็น บทสรุปนะของวันนี้นะในที่ประชุมสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย The Reporters ก็ติดตามเรื่องนี้เป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวหลังจากคดียุบพรรคก้าวไกลค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ